เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผู้ชุมนุมกลุ่มกปปสตัดสินใจถอนมวลชนที่ปิดล้อมศรสกลับที่ตั้งแล้วนะคะหลังใช้เวลาปิดล้อมนานกว่าสามชั่วโมงค่ะเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณ Benjapot Thipkamonsang ค่ะเชิญค่ะคุณเบญจพจน์คะ
คุณพิมนาราคุณพิมนาราครับกลับมาที่ศูนย์รักษาความสงบหรือศรสอีกครั้งหนึ่งนะครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้มีการเคลื่อนขบวนออกจากศรสกลับไปที่ที่ตั้งแล้วนะครับก็คือที่เวทีราชประสงค์นะครับส่วน การชุมนุมของกลุ่มกปปสนะครับได้มีการเคลื่อนขบวนมาที่บริเวณหน้าศรสตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะครับโดยที่วันนี้ไม่มีการพบร้อยตำรวจเฉลิมตามที่มีการยื่นข้อเสนอไปก่อนหน้านี้ครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับแกนนำกปปสได้มีการประกาศให้มวลชนกลับเวทีราชประสงค์นะครับหลังจากที่มาชุมนุมอยู่ที่บริเวณหน้าศรสตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาโดยนายณัฐพลทีปสุวรรณเป็นผู้ที่ประกาศให้มวลชนนั้นทยอยกลับนะครับท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของกลุ่มกาดนะครับโดยมีการนำกลุ่มกาดนั้นมาล้อมรถของแกนนำรวมถึงรถของกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะมีการทยอยออกจากพื้นที่ของศรสบริเวณด้านหน้าของสโมสรตำรวจนะครับและกลุ่มผู้ชุมนุมใช้เส้นทางถนนวิภาวดีฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าไปขึ้นทางด่วนที่ดินแดงนะครับก่อนที่จะกลับเวทีราชประสงค์แต่การที่มาบริเวณหน้าศรสในวันนี้นะครับทางแกนนำมีการประกาศว่าจะพบร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงแต่วันนี้ไม่มีการพบร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะครับมีเพียงการเจรจาของตัวแทนก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนสี่ครั้งด้วยกันครับ ทั้งนี้นะครับนายจุมพลจุนใสได้มีการมอบลูกฟุตบอลให้กับพลตำรวจตรีทิติราชหนองหานพิทักษ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลด้วยนะครับโดยระบุว่าการที่มอบลูกฟุตบอลให้กับตำรวจในครั้งนี้เพื่อที่จะให้เก็บไว้นะครับว่าจะมีการนัดเตะฟุตบอลรวมกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็แกนนำกปปสหลังจากที่มีการเสร็จภารกิจเพื่อที่จะกระชับความสัมพันธ์ครับ และนี่ก็คือบรรยากาศบริเวณด้านหน้าของศรสนะครับที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้มีการนำเป็นประตูเลื่อนนะครับที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้เปิดไว้นะครับและทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมได้เข้าไปบริเวณภายในของสโมสรตำรวจแต่ขณะนี้ทางตำรวจนั้นได้กลับไปปิดเช่นเดิมแล้วนะครับเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้กลุ่มผู้ที่จะเข้ามาบริเวณนี้เข้าไปได้รวมทั้งยังไม่อนุญาตให้รถทุกชนิดผ่านเข้าบริเวณด้านหน้าของสโมสรตำรวจในขณะนี้นะครับแต่ในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ยังมีการตั้งเป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยอยู่บริเวณห่างจากบริเวณด้านหน้าสโมสรตำรวจห่างไปประมาณห้าสิบเมตรนะครับมีการวางแถวเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่เป็นระยะนะครับแล้วก็การวางรั้วลวดหนามบริเวณตรงนี้ก็ยังมีการวางอยู่นะครับรวมทั้งแบรีเออร์ก็ยังไม่มีการยกออกยังคงมีการรักษาความปลอดภัยบริเวณด้านหน้าของศรสอยู่อย่างเต็มที่นะครับ ส่วนสภาพการจราจรล่าสุดณขณะนี้ของถนนวิภาวดีรังสิตฝั่งขาเข้านะครับทั้งช่องทางด่วนและคู่ขนานขณะนี้รถทุกชนิดสามารถสัญจรผ่านได้แล้วนะครับการจราจรก็เป็นไปด้วยความปกติแล้วครับ นี่เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับหลังจากที่ทางกปปสได้มีการเคลื่อนออกจากบริเวณหน้าศรสนะครับอย่างไรก็ตามยังมีคำยืนยันจากทางแกนนำกปปสได้ประกาศไว้นะครับว่าหากยังไม่ได้พบร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงในวันนี้ในวันต่อๆไปก็จะมีการเข้ามาเพื่อที่จะขอพบอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะทวงถามในกรณีที่ร้อยตำรวจเฉลิมนั้นมีการออกคำสั่งให้ตำรวจเข้าไปขอคืนพื้นที่การชุมนุมของกปปสทั้งห้าจุดครับคุณพิมนาราครับ
ค่ะขอบคุณคุณ Benjapot ค่ะ